โอ๊ย ปวดจังเลย
หนุ่มเมื่อยเหรอ
ใช่แล้วทำงานเป็นเวลานานปวดเมื่อยมากเลย
นี่ไง ลองใช้เว็บไซต์ Ai thai gen ดูสิ
แล้ว AI thai gen หน้าตามันเป็นยังไงหรอ
นี่ไง AI thai gen ลองใช้ Project ของเราดูสิ
โดยขั้นตอนแรกให้ทุกคนพิมพ์ค้นหาว่า Ai thai gen หลังจากนั้นให้ทุกคนกดเข้าไปที่เว็บไซต์อันแรก จากนั้นให้ทุกคนทำการล็อกอินหรือ Sign in เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย และเมื่อเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะพบเจอกับฟีเจอร์ต่างๆ ภายในเว็บไซต์อีกมากมาย และให้ทุกคนทำการคลิกที่ฟีเจอร์ Data Processing เมื่อเราเข้ามาแล้วสำหรับผู้ที่เคยใช้ครั้งแรก ก็จะพบเจอกับพื้นที่สีขาวพร้อมทั้งฟังก์ชันต่างๆ ส่วนผมได้ทำการ Create Project เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะมีฟังก์ชันต่างๆ มากมายให้เพื่อนๆได้เข้าเลือกใช้ ก็จะมีฟังก์ชัน AI Application Data จากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ Save ฟังก์ชันก็จะขึ้นมามากมายให้เพื่อนๆได้ลองใช้ ต่อมาในส่วนของกล้องและ Body ต่างๆ ให้เพื่อนกดเข้าไปที่ฟังก์ชัน Image Data เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกที่ฟังก์ชันกล้อง Camera ได้ ส่วนกล้องอีกตัวนั้นที่เพื่อนๆเห็นว่ามีจุดๆอยู่ตามใบหน้าและร่างกายของผมเมื่อเวลาผมขยับตัวไปมา จุดเหล่านี้ก็จะติดตามตัวผมตลอด โดยฟังก์ชันนี้ผมได้นำมาจากส่วนของ AI และ Body หลังจากนั้นให้กดที่ Body Skeleton เราก็จะได้ฟังก์ชันนี้มานั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้ตั้งค่า Setting ในร่างกายของเรา นั่นก็คือฟังก์ชัน Get Key Point นั่นเอง ส่วนฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้คำนวณเวลาเรา setting ภายในร่างกายของเรานั่นเอง หลอดไฟพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ติดๆดับๆ เมื่อเราได้ทำการยกมือขึ้นตามจุดที่เราได้ mark ไว้ ส่วนนี้ก็จะมีส่วนของ if และ and เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันทำงานเป็นยังไง ผมขอยกตัวอย่างคร่าวๆแค่1แถวนะครับ ถ้าผมยกมือไว้ระดับกลาง ไฟจะไม่ติด แต่ถ้าเกิดว่าผมยกมือขึ้น หรือยกไม่สุดไฟก็จะไม่ติด ถ้าผมยกสุดไฟจะติดทั้งหมด3ดวง และทำการขึ้นไปที่ส่วนของ up หรือการขึ้นนั่นเอง และถ้าผมได้ทำมือลงมาก็จะติดไปที่ส่วนของ down หรือการลง ถ้าผมหันซ้ายตัวละครของเราก็จะไปทางซ้าย ถ้าผมหันขวาตัวละครของเราก็จะไปทางขวา ตามที่เราได้ setting ในส่วนของร่างกายเราไว้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวเกมพร้อมกับวิธีการสาธิตง่ายๆให้เพื่อนเห็นนั่นเองนะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยจะให้เราบังคับตัวละครที่เป็นนักรบเนี่ยไปที่ซอมบี้ เราจะต้องฆ่าซอมบี้ให้ได้ทุกตัว หลังจากนั้นเมื่อเราฆ่าซอมบี้ได้ทุกตัวแล้ว ประตูก็จะทำการเปิดให้เราออกไปสู่ด่านต่อไป และเมื่อเราฆ่าซอมบี้ได้ และประตูเปิดเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ประตูเพื่อมุ่งไปสู่ด่านต่อไปนั่นเอง ผมจะมาบอกทริคหรือวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ ให้เพื่อนสังเกตจุด 2 จุดที่อยู่ข้างๆหน้าจอสีน้ำเงินนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยนั่งศีรษะให้ตรง หรือขนาดเดียวกับที่มีจุดสีน้ำเงินอยู่ 2 จุดนะครับผม มือก็เช่นกันครับ ให้เพื่อนๆตั้งจุดให้ตรง หลังจากนั้นถ้าเพื่อนๆนำมือลง ตัวละครของเราก็จะลงไปที่ตัวดาว หรือถ้าเรายกมือขึ้น ตัวละครของเราก็จะขึ้นตามที่เรายกมือขึ้น ถ้าเราหันซ้ายหรือหันขวา ตัวละครของเราก็จะหันซ้ายหันขวาตามที่เราไป ซึ่งถือว่าจะเป็นการ control ได้ง่ายๆนั่นเอง โดยที่กลุ่มของพวกผมนั้นได้เลือกทำโครงงานนี้ขึ้นมา เนื่องจากครับในปัจจุบันนี้มีผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์อย่างต่อเนื่องในระยะเวลานานเป็นจำนวนมากครับ จึงทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดชิ้นงานนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้คนนั้นได้ตระหนักการวอร์มร่างกายก่อนใช้งานคอมพิวเตอร์หรือหลังใช้งานคอมพิวเตอร์ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ได้มีการวอร์มร่างกายก่อนใช้งานคอมพิวเตอร์และหลังใช้งานเนี่ยจะทำให้เรามีอาการปวดเมื่อยปวดล้าตามศีรษะลำคอและแขนนะครับ เนื่องจากอวัยวะต่างๆ ในส่วนนี้ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับผม เป็นสิ่งที่สำคัญกับร่างกายเราและการทำงานต่อคอมพิวเตอร์นั่นเองครับผม อย่างแขนของเรานะครับผมก็จะใช้ทำการคลิกเมาส์หรือพิมพ์ที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด ส่วนคอของเรานั้นก็จะทำการรับน้ำหนักของศีรษะของเรา เมื่อเราทำการนั่งจ้องคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นจึงมี Project นี้ขึ้นมานั่นเอง เพื่อให้ทุกคนนะครับผมได้ตระหนักถึงว่าการวอร์มร่างกายก่อนใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยสำคัญมากแค่ไหนนะครับผม โดยประโยชน์หรือแนวคิดนะครับผม อย่างแรกเลยคือทำให้ร่างกายเนี่ยมีความพร้อมต่อการทำงานนะครับ 2. ฝึกสมาธิให้เรามีสมาธิต่อการทำงานใช้เกมที่เรานำมาให้ทุกคนได้มีการฝึกสมองหรือสมาธิก่อนการทำงานนั่นเองครับผม 3. ลดอาการของการปวดเมื่อยตามคอศีรษะและแขนนั่นเองนะครับผม ส่วนระดับสถานศึกษานะครับผม แนวคิดที่เรานำไปประยุกต์ใช้ในระดับศึกษา ก็คือสร้างความสนใจและทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของการวอร์มร่างกายหลังใช้งานและก่อนใช้งานคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนั่นเองนะครับผม รวมทั้งฝึกความมีระเบียบวินัยก่อนทุกครั้งที่เราจะใช้งานคอมพิวเตอร์ครับ โดยแนวคิดที่เราใช้เป็นฟังก์ชันเกมนี้ขึ้นมานะครับผม โดยชื่อเกมจะมีชื่อว่าเกม Dungeon นั่นเองนะครับผม เป็นเกมแนวฆ่าซอมบี้และเราก็จะต้องออกประตู เกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 10 กว่าด่านนั่นเองนะครับผม ใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มหายจากอาการเมื่อยล้าและก็ดีขึ้น หรือร่างกายเราพร้อมต่อการทำงานแล้ว เราจะหยุดที่ด่านไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม จุดหมายคือเพื่อทำให้ดึงดูดความสนใจและไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายนั่นเองนะครับ โดยตอนแรกกลุ่มพวกเรานะครับผมก็ได้เลือกเป็นที่การกายภาพบำบัดศีรษะนะครับผมแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นก็คือตัวโค้ดหรือตัวเลขในการทำงานไม่เสถียรนะครับผมเราจึงเปลี่ยนหัวข้อจากการกายภาพบำบัดศีรษะครับผมมาเป็นการวอร์มร่างกายให้พร้อมก่อนการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับผม เรานั้นได้เพิ่มส่วนร่างกายเข้าไปอีกหนึ่งส่วนนั่นก็คือแขนของเรานะครับผมเพื่อให้ประสานกับศีรษะของเราและตรงกับ โจทย์ที่เราตั้งไว้นั่นก็คือการวอร์มร่างกายให้พร้อมก่อนการใช้งานคอมพิวเตอร์ทั้งก่อนและหลังนั่นเอง วิธีการแก้ปัญหาของกลุ่มเรานะครับผมโดยเราก็จะทำการตั้งค่าและรีเซ็ตข้อมูลใหม่ แต่ไม่ได้ว่าจะใหม่ทั้งหมดนะครับผมโดยการที่เราจะเปลี่ยนจากศีรษะที่เราต้องใช้เงยเพื่อให้เป็นการขึ้นหรือโดยการที่เราก้มศีรษะเพื่อให้เป็นการ down หรือการลงนั่นเองนะครับผม เราก็ได้เปลี่ยนจาก2อย่างนี้ โดยการใช้วิธียกมือขึ้นยกมือลง แต่เราจะเก็บส่วนของการที่เราใช้ศีรษะหันซ้ายหันขวาไว้นั่นเอง และเราก็ได้ทำการคำนวณตัวเลขใหม่เพื่อให้มีความใกล้เคียงหรือเสถียรมากยิ่งขึ้นในการใช้งานนั่นเองนะครับผม และเราก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่จากที่เราใช้แค่ศีรษะอย่างเดียว เป็นใช้ทั้งแขน และศีรษะนั่นเองนะครับผม ที่พวกเราได้ทำการแก้ไขทั้งหมดนะครับผม ผลก็ปรากฏว่าตัวเลขนั้นสามารถใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมและเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับผมจึงทำให้โครงงานหรือ Project ของเรานั้นสามารถใช้งานได้เรียบร้อย และก่อนที่จะจบคลิปก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆและทุกคนว่าอย่าลืมวอร์มร่างกายหรือเตรียมร่างกายให้พร้อมต่อการทำงาน และการใช้งานคอมพิวเตอร์ทั้งก่อนและหลัง เพื่อฝึกให้เป็นนิสัยติดตัวเป็นประจำนะครับผม เราจะได้ไม่มีอาการเมื่อยล้าหรืออาการออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะครับผม